สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอดมินจะพามาชมกระบะ4ประตูนะคะเป็นรุ่น Isuzu D-Max นะคะเป็นรุ่น X Series นะคะลูกค้าคันนี้เป็นสีดำนะคะสัญลักษณ์ของเขานะคะเขาจะมีคาด แล้วก็จะมีตัว X อยู่ตรงนี้นะคะเป็นลายของเขานะคะสวยมากเลยลูกค้าในส่วนของ ด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าสีเทานะคะ นี่แบบนี้เลยแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเขา ส่วนไฟตาคู่หน้าก็เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะบวกกับ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะลูกค้าส่วนข้างล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะแบบนี้เลยรถคันนี้นะคะแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะสวยๆแบบนี้เลย เป็นรถตัวเตี้ยนะคะสีประตูสีดำนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจกนี่นะคะลูกค้ากันสาดก็มีมาให้ทั้งหมด4ประตูเลยนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะรถคันนี้ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังรถกันก่อนนะคะแล้วค่อยมาชมภายในนะคะลูกค้า นี่ในส่วนของด้านหลังรถนะคะก็นี่เลยสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็จะมีสติกเกอร์คาดอยู่ตรงท้ายนะคะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเนาะนี่สัญลักษณ์ X Series DDI นะคะลูกค้าไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกออกปกติครบทุกดวงนะคะ รถคันนี้ไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะลูกค้า เท่มากเลย ในส่วนของที่จะเปิดปิดฝาท้ายนะคะก็ มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะเปิดปิดง่ายสะดวกต่อการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันเลยนะคะว่ายังคงใหม่เอี่ยมหรือเปล่า นี่ในส่วนของภายในรถนะคะก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำสลับกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลยประตูด้านข้างก็จะ เป็นสีดำนี่แล้วก็จะตกแต่งสีแดงเล็กน้อยแบบนี้เลยสวยมากเลยลูกค้าเบาะนะคะก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตรงกลางก็จะมีลวดลายเป็นสีแดงของเขาแบบนี้เลยทั้งเบาะด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะลูกค้าตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเขา X Series นะคะในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะสามารถวางของได้เยอะพอสมควรนะคะ คอนโซลตรงกลางก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบธรรมดานะคะ เป็นปุ่มกดธรรมดาในส่วนของที่ปรับแอร์ก็สามารถปรับใช้งานได้ตามปกตินะคะแอร์ก็เย็นเจี๊ยบมาก เกียร์ก็จะเป็นเกียร์กระปุกนะคะ6 สปีดค่ะเกียร์ถอยจะอยู่ฝั่งซ้ายบนสุดเบรกก็เป็นเบรกมือแบบดึงมาให้นะคะ ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะหุ้มหนังสีดำแล้วก็แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสวยมาก ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะเบาะก็เป็นเบาะ เช่นเดียวกันกับด้านหน้าตัวรถนะคะนั่งได้ 3-4 คนเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะว่ารถคันนี้เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาก่อนหรือเปล่าหรือว่า ยังไม่เคยนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ก็ยังคงใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่นะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าหน้าเดิมคานเดิมนะคะน็อตทุกตัวยังไม่ขยับนะคะมาร์คทุกจุดก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาก่อน อันนี้แอดมินรับประกันเลยนะคะ ก่อนส่งมอบรถนะคะ ทางร้านเรานะคะ ก็จะตรวจเช็คของเหลวต่างๆ ให้ก่อนถึงมือลูกค้านะคะ รวมไปถึงแบตเตอรี่นะคะ ถ้าเสื่อมทางเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจดูอยากดูรถคันนี้นะคะ ถ้าไม่สะดวกมานะคะ ทางเรานะคะ มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ แค่ลูกค้าทักแชทมาบอกว่าวันนี้ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ลูกค้าอยู่ไกลมาไม่ได้ ทางเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ชมถึงบ้านเลย ผ่อนรถยังไง ใช้เอกสารยุ่งยากไหม เงินดาวน์เท่าไหร่นะคะ สามารถทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้นะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้อาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวแอดมินจะหารถคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะบ๊ายบาย